สวัสดีครับกับผมนาย phanuwit juntapan นะครับ รหัสนักศึกษา B6614287 นะครับ วันนี้ก็จะพาเข้าไปชมนะครับ ระบบไบโอแก๊สในฟาร์มสุกรของฟาร์มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับนำเสนอรองศาสตราจารย์ ดร.นิตยาบุญเทียนนะครับ ในรายวิชา ENG 323302 นะครับ Waste Water Engineering นะครับ ก็เกริ่นนำเลยนะครับ ระบบไบโอแก๊สนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ส่วนมากก็จะมีระบบจำนวนมากนะครับ แต่ก็ยังไม่มีการบัญญัติหลักสูตรหรือการเพิ่มหลักสูตรนะครับ ในหลายๆมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ยังไม่มีการบังคับให้เรียนหรือเพิ่มหลักสูตรต่างๆนะครับ
ไม่นอนต่อ จริงกูเปิดเซิร์ฟแล้วเขารอมึงอยู่เนี่ย
ซึ่งประเทศไทยนะครับ เป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับทำไบโอแก๊สมากๆเลยนะครับ เพราะจุลินทรีย์ที่ใช้ในการทำไบโอแก๊สนะครับ ชอบ บรรยากาศหรือ
ป่วยเหรอ
อุณหภูมิประเทศไทยมากๆเลยนะครับ ยิ่งช่วงหน้าร้อนนะครับ ยิ่งมีประสิทธิภาพที่สูงมากๆนะครับ ซึ่งไบโอแก๊สนะครับ ไม่ได้ทำยากมาก แต่ต้องมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการต่างๆนะครับ และก็ในฐานะวิศวกรสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ต้องมีความรู้ทางด้านนี้เป็นพิเศษนะครับ ซึ่งในอนาคตประเทศไทยก็ต้องก้าวเข้าไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ
ไม่อยากตีมอนไอ้เหี้ย เกมนั้นมันต้องตีมอนเพื่อขึ้นเวลอะ
ในกรณีฟาร์มมอนะครับ ก็จะใช้
ไม่เอาอะ
น้ำเสียนะครับหรือน้ำเสียจากฟาร์มหมูนะครับ
ไม่เอาอะกูไม่อยากมีประสบการณ์เกี่ยวกับชะมดอะ
ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ่อไบโอแก๊สของเราเลยนะครับ อันดับแรกก็ต้องเกริ่นนำต่อมาอันดับที่2นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ซึ่งบ่อไบโอแก๊สในฟาร์มมอนะครับ ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการศึกษาการเข้าใจต่างๆของนักศึกษา <coughs> ทั้งวิศวกรรมเกษตร และก็วิศวกรรมสิ่งแวดล้อม หรือในสาขาอื่นๆนะครับ ก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจมากในระบบก๊าซชีวภาพหรือระบบไบโอแก๊สของฟาร์มมสสนะครับ นะครับ ไปฟาร์มหมูนะครับ บรรยากาศนั่งรถตุ๊กๆท่อดังๆนะครับโอ้ตกใจร้อนมากเลยครับเนี่ย
บรรยากาศ บรรยากาศหน้ามอนะครับ ฟาร์มมอนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็น ของข้างทางนะครับ ฟาร์มไก่นะครับฟาร์มขี้ไก่ สองข้างทางนะครับบรรยากาศ นี่ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นข้างฟาร์มหมูนะครับ ฟาร์มหมูก็อยู่ด้านในนะครับ มีน้ำเสียด้วย นี่ครับน้ำเสียจากฟาร์มหมูนะครับ ก็มาเดินมาถึงบ่อ ข้างฟาร์มหมูแล้วนะครับ นี่เป็นบ่อครับ ไปเลยไปเลยครับไปเลย บ่อข้างฟาร์มหมูนะครับ ข้างหลังเราก็จะเป็นฟาร์มหมู นี่เป็นบ่อหอยนะครับบรรยากาศ บ่อหอยกันนะ พากันไหลสลาดโอ้ยนอสุดอ นี่ก็จะเป็นไบโอแก๊สนะครับ บ่อไบโอแก๊สมันก็จะมี ด้านข้างก็จะเป็นการ ปล่อยจุลินทรีย์ออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นไบโอแก๊สบรรยากาศก็จะไม่
บ่อสีเขียวนะครับ ลักษณะ สีเขียวนะครับ ก็จะอยู่ข้างๆฟาร์มหมูนะครับ ซึ่งเป็นบ่อที่มีการกักเก็บน้ำเสียไว้ นานแล้วก็สัมผัสกับแสงแดดนะครับ น้ำเสียก็มาจาก คอกหมูข้างๆ หรือฟาร์มหมูข้างๆนะครับ อาจจะ เกิดจากการเจริญเติบโตนะครับของสาหร่ายนะครับ ซึ่ง ทำให้บ่อมีสีเขียวนะครับ สาหร่ายในบ่อเหล่านี้อาจจะช่วย เพิ่มออกซิเจนในชั้นบนของน้ำนะครับ แม้ว่า บ่อ อันนี้ก่อนเข้าระบบ ไบโอแก๊สนะครับ ก็จะมีการควบคุมออกซิเจน หรือเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ มอเตอร์กวนนะครับ คือจะมีลักษณะเป็นมอเตอร์กวนนะครับ ก็จะจุ่มลงไปในน้ำเลยนะครับ วัตถุประสงค์หลักก็จะทำให้น้ำเสียนะครับ มีความสม่ำเสมอนะครับ ก่อนเข้าบ่อหมักก๊าซชีวภาพนะครับ ประโยชน์นะครับก็จะเป็นการประโยชน์ของบ่อนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ให้ตกตะกอนนะครับ ก็คือให้ใช้เวลาในการตกตะกอนแล้วก็ดูด หรือสูบน้ำที่ใสนะครับ เข้าบ่อไบโอแก๊ส บ่อผ้าใบที่มีไบโอแก๊สของเรานะครับ จะเป็นการหมักข้างในนะครับ แล้วก็จะให้ของแข็งที่เหลืออยู่นะครับ ตกลงไปด้านล่างก้นบ่อนะครับ ซึ่ง แขวนลอยพวกนี้ก็จะจมอยู่ก้นบ่อนะครับ สารที่ เป็นของแข็งนะครับ หรือตะกอนจากมูลของ สุกรนะครับ แล้วก็จะมีการปรับปรุงคุณภาพน้ำนะครับ ให้ความเข้ม ของสาร อินทรีย์ค่า BOD COD นะครับ และอุณหภูมิน้ำเสียนะครับ จะไหลเข้าสู่บ่อไบโอแก๊สนะครับ
นานอยู่ระดับเลย
มีความมั่นคงนะครับก็คือคล้ายๆบ่อปรับเสถียรนั่นแหละครับ
ก็มาดูไอ้สัตว์ปกติ
แต่ก็จะให้มีความมั่นคงก่อนครับ
อุ้ยเหี้ยเจอวัววิ่งใส่เหี้ย
ค่อยปล่อยเข้า บ่อไบโอแก๊สนะครับ ซึ่งสำคัญต่อประสิทธิภาพในการทำงานของจุลินทรีย์ที่ผลิตแก๊สมีเทนใน บ่อไบโอแก๊สนะครับ กระบวนการการบำบัดน้ำเสียนะครับ ในฟาร์มสุกรก่อนเข้า ระบบไบโอแก๊สนะครับ โดยทั่วไปแล้วก็ระบบน้ำเสียจากฟาร์มสุกรนะครับ ที่ผลิตก๊าซชีวภาพก็จะมีขั้นตอน เบื้องต้นนะครับ
อะไร
ดังนี้นะครับ 1 ก็จะเป็นการดักตะกอนหยาบและขยะนะครับ
เหี้ย
น้ำเสียจากโรงเรือนผ่านตะแกรงบ่อดักขยะนะครับ เพื่อแยกขยะชิ้นใหญ่ เศษอาหารหรือ ตะกอนทรายออกก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการอุดตันในระบบ ใน ที่เราไปดูงานนะครับ ในฟาร์มบ่อไบโอแก๊สนะครับ เขาจะ ไปที่บ่อคล้ายๆบ่อปรับเสถียรนั่นแหละครับ เพื่อตกตะกอนเอา ตะกอนขนาดใหญ่นะครับ ออกก่อนแล้วดูดเอาเฉพาะน้ำที่ใส เข้าบ่อไบโอแก๊สนะครับ 2นะครับก็จะเป็นบ่อรวมบ่อปรับเสถียรนะครับ ที่เราเห็นบ่อสีเขียวนั่นแหละครับ ก็จะเป็นการรวบรวมน้ำเสียและใช้เครื่องกวนนะครับ เพื่อปรับสภาพให้มีความสม่ำเสมอก่อนปล่อยเข้าสู่บ่อหมักอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็การเลี้ยงหมูในฟาร์มมทสนะครับ ซึ่งหมูในฟาร์มมทสเนี่ยมีการเลี้ยงที่ลดลงนะครับ แต่ประสิทธิภาพไบโอแก๊สก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับ
จริง
เพราะ
จริงเห็นในของใหม่ไหมที่มันเป็น
คนที่ออกแบบมีการ
full damage ตีกับมอนตีกับป้อมอ่ะ
เข้าใจถึงกลไกกระบวนการจุลินทรีย์นะครับต่างๆของ
ทำไมมันแรงจังวะ
ในฟาร์มหมูนะครับ
อืม
ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงมากเลยนะครับ แล้วบ่อรวมนี้ก็เป็นบ่อที่ต้องมีก่อนนะครับ เพื่อป้องกันกลิ่นที่เหม็นรุนแรงมากๆนะครับ มีบ่อที่แบบไม่มีก๊าซไฮโดรเจนซัลเฟตนะครับ จะเป็นบ่อที่ควรมีในระบบบ่อปรับเสถียรนะครับ 3นะครับก็จะเป็นบ่อหมักก๊าซชีวภาพนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนหลักในการผลิตไบโอแก๊สนะครับ ก็ หรือผลิตมีเทนนั่นแหละครับ โดยใช้จุลินทรีย์
ยัง
ไร้อากาศย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำเสีย
แต่ มีทองไอมีทองแดงขนไก่อะไรเตรียมไว้หมดแล้ว
ภายใต้สภาวะที่ไม่มีอากาศนะครับ ก็ในฟาร์มหมู
วันไหนพรุ่งนี้เหรอ
ของมทสนะครับ มีประสิทธิภาพ
อืมทันไหมล่ะ
สูงมากๆนะครับของไบโอแก๊สซึ่งมีก๊าซตลอดปีนะครับ ในช่วง หน้าแล้งหรือหน้าร้อนนะครับ
มายังอยู่อะ
ผ้าใบนะครับที่คลุมบ่อไบโอแก๊สก็จะมีการ
อีกอย่างหนึ่งไอ ฮีโร่ฮอลิเดย์มันยังอยู่ด้วยอะยังไม่อยากให้มันหาย
ปริขาดได้นะครับถ้าไม่ปล่อยแก๊สออกหรือ ไม่ ดูแลอย่างใกล้ชิดก็อาจจะ
รอบเดียว รอบเดียวมีแค่ของเหล็กอะมันตีไม่ยากอยู่ตายรอบหนึ่งด้วยเยอะ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ ระบบไบโอแก๊สทางวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับ ระบบไบโอแก๊สก็คือกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ภายใต้สภาวะไร้อากาศนะครับ anaerobic condition นะครับ โดยอาศัยการทำงานของจุลินทรีย์หลายชนิดนะครับ เพื่อเปลี่ยน ของเสียหรือวัตถุดิบ อินทรีย์นะครับ เป็นก๊าซชีวภาพไบโอแก๊สนะครับและ
อยากไม่อยากเห็นแค่อยากเห็นสลิเฟอร์ใน
กากตะกอน
Action and Park แบบหามาเองอะ
digestate นะครับ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับ
ไม่อยากเห็นน้องแบบตัวกลมๆใหญ่ๆดุกดิกดุกดิกอะ
ก็ จะเป็นการกำจัดของเสียนะครับ waste
มึงก็รู้นี่กูชอบเลยกลม
management นะครับ ใช้ บำบัดน้ำเสียที่มีความสกปรกสูงนะครับ เช่นน้ำเสียจากโรงงานแป้ง โรงงานปาล์มนะครับ แต่ของที่เราไปดูงานนะครับ ก็จะเป็นจากฟาร์มหมูนะครับ ในฟาร์มมทสนะครับ หรือของเสียอินทรีย์ เช่น มูลสัตว์ เศษอาหารนะครับเพื่อลด
ๆเสียดายอย่างเดียวแกะมัมมี่ไม่กลมเหมือนแกะเยอะ
ปริมาตรสารอินทรีย์ค่า BOD หรือ COD ก่อนปล่อยสู่สิ่งแวดล้อมนะครับ การ ผลิตพลังงานหมุนเวียนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการผลิตพลังงานหมุนเวียนนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนของเสียนะครับ ที่ไม่มีค่าไม่มีประโยชน์หรือ คือใช้งานต่อไม่ได้นะครับ อย่างเช่นมูลสัตว์ มูลของหมู มูลของสุกรนะครับ ซึ่งมีกลิ่นที่รุนแรงมากๆนะครับ แต่ในฟาร์มมทสมีประสิทธิภาพในการ บำบัด ค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งไม่มีกลิ่นแทบจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับ ให้เป็นพลังงานก๊าซชีวภาพนะครับ ช่วยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงจากฟอสซิลนะครับ การที่เราใช้ก๊าซชีวภาพนะครับ จากของเสียก็เป็นการลด เชื้อเพลิงต่างๆได้นะครับ อย่างก๊าซหุงต้มนะครับ ซึ่งไบโอแก๊สก็ทำได้ ยากอยู่นะครับ ซึ่งมันต้องมีโรงงานนะครับ มาตั้งที่จะไปทำก๊าซหุงต้มได้ แต่ ก๊าซ ทางฟาร์มนะครับ ซึ่งไปดู งานมานะครับ เป็นการสร้างขึ้นเพื่อการศึกษาเห็นภาพของนักศึกษา วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการลดภาวะโลกร้อนนะครับ climate change นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่ใหญ่มากนะครับในปัจจุบัน เป็นการแก้ไขปัญหาที่ มี ประสิทธิภาพอาจจะไม่ดีมากนะครับ ทั่วโลก คนก็มองข้าม ก็จะเป็นการป้องกันการปล่อยก๊าซมีเทนนะครับ CH4 นะครับ ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ มีศักยภาพสูงกว่าคาร์บอนนะครับในหลายเท่า โดยดักจับและนำไปเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ก็เป็นการ ประหยัดเหมือนข้อ 3 ที่กล่าวมาเหมือนข้อที่
ถ้าว่ายน้ำมีเนี่ยไกเซอร์จะเร็วกว่าแต่ถ้ายังไม่มีเซตตัวคายด้วย
แล้วที่กล่าวมานะครับก็จะเป็น ใช้เชื้อเพลิงแทนนะครับ จากของเสียนะครับ และยังมีการหมุนเวียนปุ๋ยชีวภาพนะครับ ก็จะมีกากตะกอนที่เหลือจากการหมักนะครับ digested นะครับ ที่มีสารอาหารสูงนะครับ สามารถนำไปใช้ เป็นปุ๋ยในภาคการเกษตรได้เลยนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากนะครับ การทำไบโอแก๊สไม่ใช่แค่ได้แก๊ส ไม่ใช่แค่ได้อันนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ได้ประหยัด พลังงาน ไม่ใช่แค่ มีประโยชน์แค่การศึกษานะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์มากในประเทศไทยนะครับ
อะไรนะ
ก็จะเป็นทฤษฎีการเกิดไบโอแก๊สนะครับ การเกิดก๊าซชีวภาพเป็นกระบวนการทางเคมีที่ซับซ้อน
ไม่มีเป็นโลแล้ว ต้องไปเอามาใส่เอง
ภายใต้สภาวะไร้อากาศ หรือไร้ออกซิเจนนะครับ anaerobic นะครับ ซึ่งประกอบด้วย 4 ขั้นตอนหลัก ขึ้นต่อเนื่องกันนะครับ โดยมีจุลินทรีย์หลายกลุ่มทำงานร่วมกันนะครับ ลำดับขั้นตอนนะครับก็จะเป็นไฮโดรไลซิสนะครับ การย่อยสลาย กระบวนการหลักก็จะเป็น จุลินทรีย์ย่อยสลายสารอินทรีย์โมเลกุลขนาดใหญ่ คาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีนให้เป็น โมเลกุลขนาดเล็ก ลงนะครับ ที่ละลายน้ำได้ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีน้ำตาล กรดอะมิโน กรดไขมันนะครับ ก็คือซึ่งเป็นหน่วยย่อยของ
อืม
ที่กล่าวมาในกระบวนการหลักนะครับ
มันโตไว้
ต่อมาก็จะเป็นการสร้างกรดนะครับ acidogenesis นะครับ acidogenesis นะครับ ก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่สร้างกรดนะครับ ก็จะเป็น acid forming bacteria นะครับ ซึ่งเป็นสารที่ได้จากขั้นตอนที่ 1 นะครับ เป็นกรดอินทรีย์ระเหยง่ายนะครับ ก็จะเป็น VFA นะครับ ผลผลิตที่ได้ก็จะเป็นกรดแอซิติกนะครับ จะมีคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น acetogenesis นะครับ การสร้างอะซิเตตนะครับ จุลินทรีย์สร้างอะซิเตตนะครับ
ไอ้เหี้ย
acetogenesis แบคทีเรียนะครับ เปลี่ยนกรดอินทรีย์ที่ซับซ้อนกว่านะครับ เช่นกรดโพลีโอนิก ให้เป็นกรดอะซิเตตนะครับ กรดอะซิเตต
ใช่
ผลผลิตได้นะครับ ในกระบวนการนี้ก็จะมี
กดที่เก็บของแล้วก็นั้นเลย
คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ CH3 COO ลบนะครับ แล้วก็ H2 นะครับ ต่อมานะครับนี่คือ
ถ้ามี Nether ก็เก็บไอ้ตรงฝั่งเมล็ดเนี่ย
ปฏิกิริยาสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็น methanogenesis นะครับ การสร้างมีเทนนะครับ จุลินทรีย์จะสร้าง มีเท
แอบอยู่ตรงเนี้ย
โนเจเนซิสนะครับ แบคทีเรียนะครับ ใช้ ตั้งต้นหลักคือ สารตั้งต้นหลักก็คือ
อะไร
อะซิเตตและ
เออซี
H2
อี
และก็คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เพื่อผลิตก๊าซมีเทน ก๊าซผลผลิตได้ก็จะเป็นก๊าซมีเทนนะครับ CH4 และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ CH2 นะครับ
ถุงมึงอยู่นี่ อยู่นี่ ไอ้หมิง ไอ้หมิง
ซึ่งเป็น
ถุงมึงเยอะจังวะไอ้เหี้ยไอ้หมิงเอามาฝากถุงเดียวเองนะ
ผลิตภัณฑ์ที่สำคัญมากๆเลยนะครับก๊าซมีเทนนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงต่างๆได้นะครับ องค์ประกอบหลักของก๊าซชีวภาพนะครับ
ไอ้
ไบโอแก๊สนะครับ ก็จะมีมีเทนนะครับ ประกอบประมาณนะครับ 50-75% นะครับ เป็นส่วน ที่ให้พลังงานนะครับ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ประมาณ 25-45% นะครับ แล้วก็ก๊าซอื่นๆเล็กน้อย เช่นไฮโดรเจนซัลเฟต ซึ่งมีกลิ่นที่เหม็นมากนะครับ แต่ ในฟาร์มมอนะครับ ไม่มีกลิ่น แทบจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับ
จัด
กลิ่นเหม็นเพราะ
ใช้ของจัดด้วย
การจัดการก่อนเข้าสู่ระบบ และก็ การเข้าใจถึงหลักการของอาจารย์นะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรอบข้าง และก็ในฟาร์มมอนะครับ ก๊าซต่อมาก็จะเป็นก๊าซไนโตรเจนนะครับ
อะไรนะ
การใช้ประโยชน์จากกระบวนการ
ของคน
ไบโอแก๊สนะครับ
ของคนดี
ก็จะมีผลผลิตหลักระบบไบโอแก๊สก็คือก๊าซชีวภาพ
ไอ้ยกเว้นของมอดอื่นมอดอื่นมันไม่นับ
และก็กากตะกอนนะครับ ซึ่งทั้งสองสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่านะครับ
อ่ะคิดซะว่า มึงออกในนี้แล้วกัน4 ทุ่ม 5
การใช้ประโยชน์จากก๊าซ ชีวภาพนะครับ ก็คือไบโอแก๊สนะครับ ก๊าซชีวภาพสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนได้หลายรูปแบบนะครับ การผลิตความร้อนนะครับ การใช้หุงต้ม LPG นะครับ ในครัวเรือนโรงอาหาร แต่ในฟาร์มมอก็ต้อง
อืม ลองออกอะ
ถ้าจะไปเอามาใช้ก็ต้อง มีอุปกรณ์เก็บที่ปลอดภัยมากๆ แล้วก็มีหลักการ เข้าออกของก๊าซที่ถูกต้องนะครับ ต้องมีความเชี่ยวชาญในการนำก๊าซไปใช้นะครับ แล้วก็ใช้แทนน้ำมันเตาถ่านหินในหม้อไอน้ำนะครับ boiler แล้วก็
อะไร อืม ใช่พวกนั้นคือเหมือนกับกูไม่ใช่เหมือนพวกมึงไอ้เหี้ย
สำหรับกระบวนการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งโรงงานอุตสาหกรรม ในปัจจุบันนี้ก็มีการทำไบโอแก๊สเยอะมาก ยกตัวอย่างอย่างสงวนวงนะครับ ที่ไปดูงานมาใน ปี 2 นะครับ ซึ่งเป็นการทำไบโอแก๊สบ่อใหญ่มาก แล้วก็ทำหลายบ่อมากๆเลยนะครับ ซึ่งน่าเรียนรู้และก็น่าไป co-op ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ใช้เป็นเชื้อเพลิงในเครื่องยนต์สันดาปนะครับ แล้วก็เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เองในฟาร์มหรือโรงงานหรือจำหน่ายเข้าระบบนะครับ ก็เป็นการสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นรายได้ที่มหาศาลมากๆ และก็ไม่ปล่อยให้มีของเสีย waste หลุดออกไปจากฟาร์มมตสได้ การผลิตเชื้อเพลิงยานยนต์นะครับ ก็นำก๊าซชีวภาพไปกำจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก็ไฮโดรเจนซัลเฟตนะครับ ออกเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของมีเทนให้สูงกว่า 95% นะครับ แล้วก็จากนั้นก็อัดใส่ถังเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับยานยนต์ได้เลยนะครับ การใช้ประโยชน์จากตะกอนนะครับ กากตะกอนที่ออกจากระบบหมักเป็นวัสดุที่ปรับปรุงดินที่มีคุณค่ามากๆเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำ ส่วนที่เป็นของเหลวที่มีธาตุอาหารโดยเฉพาะไนโตรเจนและโพแทสเซียมนะครับ ซึ่งเป็นสารอาหารหลักของพืชนะครับ ในการเจริญเติบโตได้มากเลยนะครับ สามารถใช้เป็นปุ๋ยฉีดพ่นพืชได้เลยนะครับ ถ้ามตสใช้ก็จะใช้พวกรดต้นไม้ในฟาร์มมอนะครับ อย่างนี้ ต่อมาก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ส่วนที่เป็นของแข็งก็นำไปแยกและตากให้แห้งนะครับ สามารถใช้เป็นสารปรับปรุงดินหรือปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงทดแทนปุ๋ยเคมีได้เลยนะครับ ก็สรุปแล้วไบโอแก๊สนะครับ เป็นแนวทางที่สำคัญในการบรรลุเป้าหมายพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ
อะไรวะคิง
SDGs นะครับ ในมิติของ
กำลังจะไปนอนกำลังจะไปนอนแต่เหลือปั๊ม
การ จัดการน้ำและสุขาภิบาลนะครับ
ฟาร์มจีน จีนไม่หนึ่ง
SDG 6 นะครับ พลังงานสะอาด SDG 7 นะครับ และการบริโภค การผลิตที่ยั่งยืน SDG 12 ครับ ในฟาร์มมอนะครับ ก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีมากๆเลยนะครับ ในการดูงานในวันนี้นะครับ ซึ่งส่งผลให้มีความคิดนะครับว่าในอนาคตระบบไบโอแก๊สนะครับ จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่านี้ได้ไหม และก็จะขยายตัวในทางธุรกิจหรือการศึกษาได้มากกว่าที่เราคาดหวังหรือไม่นะครับ
แล้วเราก็จะ air จะไปใส่ อันนี้คือเหล็ก
อืม
อันนี้คือเหล็กนะคะส่วนนี้จะเป็นประตูค่ะเหล็กอันนี้จะไปใส่ในเครื่อง
นี่มีห้องเหล็ก
กำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์ให้เป็นสีค่ะ
อธิบายขั้นตอนนะครับ
อ๋อขั้นตอนการเปิดเครื่องนี้ใช่ไหมครับ ก็มาเปิดสวิตช์นี้ก่อนครับ แล้วก็ต้องไปเปิดวาล์วตรงนู้นครับ เปิดเลยครับ
นี่เป็นของ
แล้วก็ยังไงต่อครับ
ระบบทั้งหมดนะคะเป็นวงจร
ครับ เปิดวาล์วตรงนู้นก่อนครับ
ใช่พวกปั๊มหรือว่าพวกใบพัดต่างๆจะอยู่
ต่อมานะครับก็จะเป็นการกำจัด ก๊าซไฮโดรเจนซัลเฟตนะครับ โดยการใช้ ดินเหนียวและก็เหล็กนะครับ ผสมเข้าด้วยกันอัดเม็ดนะครับ แล้วก็ เอาเข้า เครื่องนะครับ แล้วก็ดูด ก๊าซไฮโดรเจนซัลเฟตจาก บ่อผ้าใบของเรานะครับ เข้ามา ในนี้นะครับ ดูดเข้ามาปุ๊บเข้ามาก็จะมีการดูดเอาน้ำออกนะครับ step แรกก็คือดูดเอาน้ำออก step ที่ 2 ก็คือใช้ media นะครับ media ก็คือดินเหนียวผสมเหล็กของเราเนี่ยแหละครับ ใช้ในการดูดซับก๊าซไฮโดรเจนซัลเฟตนะครับ หรือดูดซับกลิ่นนั่นเองนะครับ ดูดซับกลิ่นดูดซับ ต่างๆนะครับ ซึ่ง ในที่เราไปดูนะครับ ไม่มีการเปลี่ยน media นี้มาถึง 15 ปีนะครับ ซึ่งมีการเปิดเครื่องน้อยมาก ก็ จะมีการทำโปรเจกต์ซะส่วนใหญ่นะครับ ที่จะมาเอาไบโอแก๊ส หรือก๊าซมีเทนนะครับไปใช้ ซึ่งมีน้อยมากแต่ ต้องเปลี่ยนถ้าการเปลี่ยน media ของเราก็จะต้อง ดูลักษณะนะครับ ถ้ามีสีดำก็ต้องเปลี่ยน โดยทันทีนะครับ เพื่อ การดูดซับหรือดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซไฮโดรเจนซัลเฟตของเราได้ดีมากขึ้นนะครับ
ขี้วัวก็ใช่นะคะ มาจากกากสากอุตสาหกรรมทำเหล้าชุมชน อันเนี้ย Alkalinity มัน เป็นแสนค่ะ แต่เขาขายนะคะ น้ำเสียจากกากสากเขาขายนะคะ เวลาเอาไปเติมปุ๊บเนี่ยมันจะดีเร็วมากเลย แต่ถ้าเป็นน้ำขี้หมูขี้วัวเนี่ยก็คือมันฟรีเนาะแต่ขี้วัวก็ไม่ค่อยมีใครอยากให้เราหรอกแต่ถ้าขี้หมูนี่มีแต่คนอยากให้เราขนออกเพราะมันเหม็นใช่ไหมคะแล้วก็เอาไปใส่บ่อนั้นเนาะถามว่าเอาไปใส่บ่อแรกได้ไหมเขาบอกว่าอย่าเลย เพราะว่าเราไม่ต้องการ ให้มันปรับ pH อยู่ในบ่อกรด เราต้องการปรับ pH ในบ่อแก๊สเนาะเราก็ใส่ในบ่อแก๊ส pH มันก็จะขึ้น พอมันขึ้นปุ๊บจุลินทรีย์ methanogenesis แบคทีเรียนะคะ มันก็จะผลิตมีเทนค่ะ ผลิตมีเทน แล้วเหตุผลหนึ่งก็คือถ้าเราเอาน้ำใสๆเข้าเราไม่เอาเป็นก้อนๆไม่เอาเป็นขี้ก้อนๆเข้าเนี่ย มันจะทำให้ไฮโดรเจนซัลไฟด์มันต่ำ ถ้าสมมุติว่าเราอัดขี้เป็นก้อนๆเนาะปุ๊บเราก็อัดเข้าไปเลยไม่มีการตกตะกอนไม่มีการดูดน้ำใสเนี่ย คุณจะได้ไฮโดรเจนซัลไฟด์ มันน้อยกว่าหมื่นนะคะ10,000 ppm ก็คือมิลลิกรัมต่อลิตรแต่ถ้าทำอย่างที่ครูว่าใสๆเนี่ย มันจะประมาณ 5,000 แล้วก็พอเอาเข้าเครื่องดูดคุณจะมี media ก็คือครูทำจากเหล็กประจุศูนย์เหล็กประจุศูนย์มันจะกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์เหลือศูนย์ค่ะ
ศูนย์
ครูทำได้ 20 ปีที่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวนี้ยังมีภาคอุตสาหกรรมอีกเยอะมากที่ไม่รู้ว่าทำอย่างไร เขาไม่รู้นะคะ เขาไม่รู้ว่าการที่จะปรับ pH ไม่ขึ้นเป็น 7 เซลล์ทำไงคะ ขายค่ะ ใช่ไหมมื้อเช้าใช่ไหม ขายไฮโดรเจนซัลไฟด์ค่ะตันละหมื่น แต่ถ้าเราเป็น engineer เราเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเราเป็น consult เราบอกว่าไงนะ
เติมน้ำ
เติมน้ำขี้หมู ใช่ไหมแต่ก่อนจะบอกเขาเขาเรียกค่าตัวแพงๆก่อน ใช่ป่ะ เอาเขาเติมสารเคมีเดือนละเท่าไหร่นะ300,000ใช่ไหมถ้าจ้างเราคนจะเดือนละ50,000ไหม
300,000
ใช่ป่ะ นี่คือสิ่งที่ทำไมคุณต้องพาคุณเข้ามาไง ถามว่า คุณไม่ต้องมีผ้าปิดจมูกก็ได้ใช่ป่ะ มันไม่ได้เหม็นขนาดนั้นใช่ป่ะ นี่คือการทำไบโอแก๊สที่ถูกคือมันต้องไม่เหม็น ใช่ป่ะ มันต้องไม่เหม็นนะคะ ถ้ามันเหม็นเมื่อไหร่แสดงว่ามันมีไฮโดรเจนซัลไฟด์
มีไฮโดรเจน
และชาวบ้านเป็นไงคะ
ไม่ไหว
ชาวบ้านเดือดร้อนเพราะมันเหม็นใช่ไหม แต่ถ้าอย่างนี้ชาวบ้านเดือดร้อนไหมคะ
ไม่
เนี่ยออกไปนิดเดียวก็เป็นบ่อที่คุณไปดูเมื่อกี้นะคะ เหม็นไหมคะ ได้กลิ่นแก๊สไหมไม่ได้กลิ่นเลย
ไม่
แม้แต่ยืนอยู่ในนี้ก็ไม่ได้กลิ่นเพราะมันไม่รั่ว เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนแล้วค่ะอีกปีหน้ากูจะเปลี่ยนอันใหม่ อายุ15 ปีแล้วค่ะกูจะเปลี่ยน ใบกวนข้างในอ่ะ ถ้าใบคุณก็ต้องเปลี่ยนใบกวนที่คุณเห็นอ่ะ ใบละเครื่องละ500,000นะคะ เจนตัวเนี้ย1.5 ล้าน ทำเอามาทำให้ฟาร์มเนาะแล้วก็เอานักศึกษาเข้ามาทุกรุ่นเอามาเรียนรู้ค่ะ เอามาให้คุณเห็นว่า ไบโอแก๊สมันไม่ยาก มันไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นคุณมีองค์ความรู้เวลาที่คุณจบออกไป คุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะได้ทำงานอะไรใช่ไหมคะ แต่สำคัญคือคุณมีองค์ความรู้ คุณพร้อมที่จะเป็นไงคะ ได้เงิน ต้องเป็นคนพร้อมที่จะได้เงินนะคะ อย่าให้เขาสอน เพราะถ้าเขาสอนเราเขาจะจ้างเราไหมคะ ไม่มีทาง แล้วเรื่องไบโอแก๊สเนี่ย อย่างที่ครูบอกนะประเทศไทยมี plant ไบโอแก๊สมากที่สุดในโลก แต่เราไม่มีหลักสูตรสอนไบโอแก๊สเลย ครูว่าเป็นไงคะยัดเยียด ยัดเยียดเลยค่ะ เพราะอย่างน้อยครูก็มีทายาทใช่ไหมปีละ9 คนติดโปรเจกต์ เพราะฉะนั้นมีปัญหาคุณก็นี่เลย คุณมีตัวแทนแล้ว
ทั้งกลุ่ม 9 คน
คุยกันได้เลย เพราะว่า Waste water ก็ มาได้เท่านี้แหละ แล้วคุณก็มีแลบ 8 ใช่ไหมคะ
อืม วนกลับแล้ว
แล้วก็เทอมหน้าครูก็มีไบโอแก๊สให้คุณนิดหน่อย
กลับเลย
คือวิธีการที่ครูสอนไบโอแก๊สครูจะชอบแบบ บวมไหมบวม
ใช่อาจารย์
ใช่ไหมไฮโดรเจนซัลไฟด์ศูนย์ไม่ศูนย์ สไตล์ครูคือแบบนี้ค่ะ
ให้ผมไปถ่ายมาแล้วนะงั้นนะ
คือเห็นหน้างานแล้วคุณสามารถ
นะ
ผมไปถ่ายมาแล้วนะบอกผม
ที่จะ ตอบโจทย์ได้เลย ไม่ต้องแบบ
นะบอลนู่นเหรอ
อืม
เอ๊ะใช่ไหม คือไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยครูทำได้ศูนย์
พี่ก็รีบไปถ่ายเลยถ้าจะไปถ่าย
นานมากแล้วนะคะ ถ้าคุณไปเจอโรงงานไหนที่บอกว่าทำไม่ได้ทำแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ย
ไม่เป็นไร
แสดงว่าเขาต้องจ้างเราแล้วล่ะค่ะ ใช่ป่ะเขาต้องจ้างเรา หรืออย่างกรณีที่ทำในครัวเรือนนะคะครูก็ไปสร้างถังสร้างอะไรให้ชาวบ้านให้ชุมชนแล้วก็เพื่อนๆคุณก็ทำได้กันหมดนะคะ ถ้าอยากได้เยอะๆก็ มี หางปลามาจำใช่ไหมมีหางปลาจำมันก็ ทั้งปีไม่ต้องซื้อแก๊สเลย ปะเดี๋ยวครูพาเข้าดูเจนจะได้
ก็จบการนำเสนอ การดูงานนะครับจากบ่อไบโอแก๊สของฟาร์มมทสนะครับ อันนี้ก็เป็นการกลับ ไปเรียนต่อแล้วนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม